พระกันแบบนี้กันเลยนะครับ จะๆ นิดนึงครับ โอ้โห เย็นมากครับ คาดตรงฝาหำหดตรงนี้ครับ เขาปะพระขึ้นมาครับ หมุนครับ หมุน หมุนครับ หมุนครับ โอ้ เย็นมาก เมฆนะครับเนี่ย จุดฝาหำหดนะครับ